สวัสดีชาว Talesrunner ทุกท่านนะครับ พบกับผมนายวินบี้ในรายการ Superwinbie on Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Talesrunner นะฮะ ซึ่ง เอ่อ วันนี้มันมีระบบใหม่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่หว่า ไม่ใช่วันนี้สินะครับ ก็คือระบบ Talebook หรือข้อมูลส่วนตัวแบบใหม่นั่นเองนะฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ ไม่ใช่ฮะก็จะมีพวกเอ่อคู่รัก นะครับ แล้วก็ ข้อมูลหรือว่า quest นั่นเองนะฮะ แล้วก็ การ์ดนะครับ แล้วก็ตราภารกิจนะฮะ ท้าทาย นะครับ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันแล้วมันก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับ มีเออ เนี่ยภารกิจเจี๊ยบ ภารกิจด็อกเตอร์เฮลภารกิจเจี๊ยบก็รู้กันไปแล้วนี่ แต่ที่ยังไม่รู้เลยก็คือ ถ้าลองไปสมัครใหม่แล้วก็มาทำดูสิครับ มันจะได้ของพวกเออ นี่ครับ หน้ากากปิดปาก ขอรีของแป๊บนึงนะฮะ นี่ฮะ หน้ากาก เทลฝึกหัดนะครับ ใส่แล้วปุ๊บ มันก็จะบวกทุกอย่างหนึ่งนะฮะ จริงๆนะฮะ อันนี้ซื้อในร้านค้าไม่ได้นะฮะ เพราะมันมันไม่มีขายนะ ถึงมันจะมีขายก็จริงอะแต่ว่ามันคนละแบบนะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับผม ของในร้านค้ามันจะไม่บวกนะฮะ นี่ครับ มีคนมาว่าในผมใน Fanpage ว่าไม่เห็นจะบวกอะไรเลย นะครับ มันไม่ใช่นะ มันของภารกิจลูกเจี๊ยบมา ไม่เชื่อก็ลองสมัครใหม่ มาดูนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โปรแกรมโกงอะไรด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผ้าพันคอก็บวกด้วย เพิ่มโอกาสในการได้รับบัวรดน้ำ อาหารสัตว์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นาฬิกา โกดฝึกหัด นี่ฮะ นาฬิกาใส่แล้วบวกโกดนะ เพิ่มโกดเร็ว สิบห้า โกดนาน สิบห้า นะฮะ แล้วอันนี้ก็เอ่อปีก ปีกนางฟ้าฝึกหัดนะครับ จะบวกป้องกันไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ ที อาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค แล้วก็เอ่อ อะไรวะ อ๋อ รองเท้านี้ชอบมากนะครับ ไว้สำหรับ เอ่อ ฝึกหัดนะฮะ ก็ฝึกหัดจริงๆนะ เนี่ย มันจะได้ของพวกนี้มานะครับ นี่ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่ายังไงรองเท้านี้มันดีตรงไหนอ๋อ เห็นคนไม่ค่อยชอบซื้อ มันจะมีขายร้านอาริน ได้ข่าวมันเอามาขายนานแล้วนี่ อันนี้ แต่มันดีอยู่ตรงที่ว่า เออ เราเวลาเรากดแดชครั้งหนึ่งเนี่ย มันสามารถพุ่งตัวไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ เอ้ย มันก็กดแดชมันก็พุ่งตัวแล้วนี่หว่า ไม่ แบบว่าแหมกดด้านบนน่ะ กดข้างบนก่อนถึงพื้นมันก็ติดนะฮะ ติดให้ดูฮะ เดี๋ยวผมจะกดตอนนี้ฮะ นี่ฮะ นะ มันสำหรับแบบว่าคนที่ยังกดไม่เป็นเนี่ย กดตอนลอยก็ได้ครับ เนี่ย ผมกดประมาณเนี้ย หนึ่งตึ๊ก ตึ๊ก นะ ตึ๊ก นะฮะ มันดีตรงนี้แหละครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะฮะ ไม่ได้โม้ แค่ใช้เงินเป็นนะเราเล่น <laughs> โอเคครับ แล้วก็มันจะมีไอ้นี่ด้วย ใบอนุญาตนะฮะ ทำแล้วเสียเงินนะฮะ เสีย ที อาร์ ห้าสิบนะครับ โอ้โห ภาษาอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีภาษาแบบนี้ด้วยนะ เท่เหลือเกิน ภาษามัวซั่ว <laughs> แพทเพิ่งมาเมื่อวานนะ แพทนี้นะฮะ เราต้องกดแซดประเดิมเลย เนี่ย พุ่งเลยกำ เฮ้ย ทำไมมันมาอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้ว ว้าว โห มันมาอย่างรวดเร็วอะ เสียเลยห้าสิบบาท โอ้โห ห้าสิบบาทก็มีค่าเนี่ย กำ โอ้ย อย่างนี้ไม่ผ่านหรอก นะครับ บอกผมเดี๋ยวผมกากนะฮะ เพราะยังไม่คุ้นเคยนะครับ คนที่ยังไม่คุ้นเคยก็จะกากเนี้ยอย่าว่าเลย <laughs> โอเคครับ ผมแล้วก็จะมีเอ่อจัดอันดับใหม่นะครับ นี่ครับ ดูข้อมูลที่หนึ่ง อ้าว ดีเลย์ เฮ้ย มีคนบอกว่าของพี่เจแมนเนอร์ มีเคโลโลด้วยไม่ใช่เหรอ ไหนดูหน่อย เคโลโล เฮ้ย เอามาไงเนี่ย เยเคโลโลมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีอันนี้มาใหม่นะฮะ หุบเขาสวนสนุกที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ก็จะมีเอ่อแบบโหมด easy นะครับ easy หุบเขามหาปลัย แล้วก็บอสหมีนรกนะฮะ เดี๋ยวจะชวน เดี๋ยวจะชวนบอสหรือพี่จีมิสลานมาลองแคสดู ไม่รู้ว่าเขาจะว่างไหมฮะ <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้นะ บทเรียนนะฮะ บทเรียน บทเรียน เรียน เรียน โอเค <laughs> โอเคครับ หลังจากที่ผมว่าไปแล้ว ก็คือว่าโปรสองวิที่ผมว่าเนี่ย เวอร์ชันสองนะฮะ เดี๋ยวอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องนะฮะ แบบ no item no เหยียบนะฮะ เดี๋ยวดูครับ ไหนวะ เอาชื่อห้องว่าอะไร Superwinbie เนาะ เออ วิน โอ ถูกปะวะ ช่างแม่ง มา เราก็ต้องรอคนนะครับ มาไม่มาไม่สนใจ เดี๋ยวให้รู้ดู Facebook ก่อนดีกว่า โอ้ไม่มาเลยอ่ะ กำกำ เราต้องเป็นหัวหน้าห้องให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเนาะ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้เอ่อของห้องสำเร็จนะครับ ผมก็จะมาทำการทดสอบกันเลยนะฮะว่ามันได้จริงหรือเปล่า นะครับ โปรสองวิเวอร์ชันสองนะครับผม <laughs> กดสิ สิ อีเอ้ยกำ สี่ อี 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 โห คนมันน้อยอ่ะอ่ะฮือกำเบยอีบานแจ้เราเล่น เราก็ต้องนี่ฮะ กดอันนี้ก่อนนะครับ กดที่ตั้งค่านะฮะ มันเปลี่ยนใหม่แล้วครับ แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็กด เอฟ สิบ ครับ ตืด นะฮะ แล้วก็ตืด โอเค บ๊ายบาย กำบาย อีบานแจ้ <laughs> นี่แหละ เรียบร้อยฮะ ผิดขีดเลยอ่ะ โอ้โห อัดเปล่า อ่า อ่า เดี๋ยวก็จะมีคนงงฮะว่าไอเทมมันมาจากไหน <laughs> คนก็จะงงฮะว่าไอเทมมาจากไหน นะครับผม เนี่ย ครับ อ๋อช่วยด้วย เออไก่หลับไปอ่ะ
Wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the size of the sky makes you frightened, then come back and then cry.
อ่า เราก็ต้องเล่นให้จบนะครับ
なのになんで泣いたの Oh, Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself, don't mind.
ผมจะไม่ชนนะครับ เพราะผมเล่นไม่เก่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ